สวัสดีค่ะจาก Pharma Talk นะคะ การที่เรามีฮอร์โมนแปรปรวนนะคะ มันไม่ได้ส่งผลแค่เฉพาะกับความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งอย่างเดียว แต่มันยังส่งผลกับความเสี่ยงโรคอื่นๆด้วย เพราะว่าเมื่อปี 2019 อะค่ะ เขาได้มีการวิจัยออกมาแล้วว่าคนที่มีภาวะประจำเดือนหมดก่อนวัยอันควร หรือว่าคนที่มีประจำเดือนหมดตั้งแต่ก่อนอายุ 40 อะค่ะ อันเนี้ยเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดสมอง แล้วก็หลอดเลือดหัวใจเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้อะค่ะ เราก็เชื่อกันอยู่แล้วแหละว่าคงไม่มีใครอยากที่จะมีภาวะนี้แน่ๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ เรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันว่าเราจะสามารถอยู่กับฮอร์โมนของเราอย่างปกติสุข แล้วก็มีสุขภาพดีได้อย่างไรนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ก็คือให้เราอะค่ะลดสัดส่วนของคาร์โบไฮเดรตในแต่ละมื้ออาหารลง ให้เราเน้นไปที่อาหารโปรตีน แล้วก็เน้นไปที่อาหารไฟเบอร์ เพราะพวกนี้ค่ะจะไม่ส่งผลเสียกับร่างกายของเรานะคะ อันที่สองค่ะ ก็คือการที่ ให้เราอะค่ะงดสิ่งเสพติดทั้งหลาย คือข้อแรกให้เราแค่เลี่ยงใช่ไหมคะ แต่ข้อ2อะค่ะให้เรางดเลยก็คือสิ่งเสพติดทั้งหลายโดยเฉพาะบุหรี่นะคะข้อต่อไปก็คือข้อ3 ข้อ3เนี่ยให้เราแบบพูดง่ายมากแต่เหมือนยากก็คือห้ามเครียด คำว่าห้ามเครียดเนี่ยไม่ใช่แค่สมองเครียดนะคะ แต่ว่าอะไรก็ตามที่มันกระตุ้นให้เราอยู่ในภาวะเครียด ไม่ว่าจะเป็นการที่เราอดข้าวแบบว่าอันเนี้ยหรือว่ากินข้าวช้าหน่อยอันเนี้ยเราก็เครียดแล้ว หรือเราไปนั่งนานๆยืนนานๆเดินนานๆอันเนี้ยร่างกายเราก็เครียดแล้วก็ส่งผลต่อฮอร์โมนหรือว่าอะไรต่างๆในร่างกายด้วยนะคะ อันต่อมาก็คือเรื่องของการที่เราจะต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอก็คือ 6-8 ชั่วโมง เพราะว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้เราส่งผลต่อความเครียดของข้อเมื่อกี้ด้วย แล้วการนอนเนี่ยเอาจริงมันเป็นของที่มีราคาสูงที่สุดให้กับร่างกายของเราเลย เพราะว่าแค่เรานอนพักผ่อนให้เพียงพอค่ะทำให้ร่างกายเราอะดีขึ้นในหลายๆอย่างแล้วนะคะ อันต่อมาก็คือการออกกำลังกาย ก็คือลุกขึ้นมาขยับตัวขยับไม้ขยับมืออะไรสักหน่อยนึง แต่ถ้าการออกกำลังกายที่ดีจริงๆเราควรจะได้ประมาณ3ชั่วโมงต่ออาทิตย์ ไม่ใช่ว่าทีเดียว3ชั่วโมงนะคะ ให้แบ่ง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 แบบนี้ค่ะ อันต่อมาก็คือมาถึงอาหารที่เราจะเสริมกันเข้าไป ก็คืออยากให้รับประทานอาหารที่มีแคลเซียมเยอะๆหน่อย ไม่ว่าจะเป็นงาดำผักใบเขียวหรือว่านมแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็สามารถช่วยได้ สุดท้ายเลยก็คืออย่าลืมค่ะ ที่จะไปเช็คร่างกายหรือว่าตรวจร่างกายประจำปีตลอดเวลาเพื่อที่ว่าถ้าเกิดเรามีภาวะอะไรขึ้นมาหรือมีปัญหาอะไรขึ้นมา เราจะได้แก้ไขมันได้ทันท่วงทีนะคะ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ ทั้งหมดนี้เลย ถ้าเราทำตามนี้ได้รับรองค่ะ ว่าเราก็จะห่างไกลจากการที่มีฮอร์โมนแปรปรวน แล้วก็ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีได้แน่ๆค่ะ